โชคประเสริฐ กุ้งอีสาน ขอให้ท่านรับทราบนะครับ
ครับแต่งให้ดีแต่งให้งามแต่งให้ไว ทางทีมงานของนครครั่งใหญ่ ค่ายนี้บอกให้เก่งนะครับแต่ว่ากินงัวผมไป3 ตัว อยู่เขมร
<laughs>
อย่างเดียว
รถคือกันนะครับจะจอดตันทางกันเด้อนะครับจะจอดตันทางกันหลายนั่งไหลเข้ามา โอ้ยจะมันมีแต่คนมีเห็นพี่น้องมีความสุข
กรรมการทุกภาคส่วน ทุกหม่องทุกบอนที่ให้ความร่วมมือ ขอบคุณกายของไฟขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่ มีมาตรฐานให้กันและกัน แบกนักแล้วนะครับแบกนักแล้วท่านทำเวลาให้น้อยๆนะครับ เพียง เกิบนั้น คู่ละ300นะครับเกิบเข้าไป ในกี้นะครับลดราคา คู่ละ300แต่หมวก แม็กนั้น20นะครับ ไผเป็นไผ สักครู่
พี่เลี้ยงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานนครครั่งใหญ่ จากบ้านครั่งใหญ่ตำบลดูราศีสไล นี่คือที่มาที่ไป ของนครครั่งใหญ่ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆ
ครับมอบเป็นมัดเด็ดให้กับคุณแม่จัน นะบังไฟบนฐานนะครับมอบเป็นมัดเด็ดให้กับคุณแม่จัน ผู้ใจดี ยังบ่ปลอดภัย ทีมงานออกจากฐาน พี่น้องหน้าฐาน ขอให้ท่านหันหน้ามาทางฐานนะครับขอให้ท่านหันหน้ามาทางฐานก่อนนะครับ อย่าหันหลังใส่บั้งไฟ ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆเป้าหมายคือเลข488ทุบออมสิน ทุบสถิติ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป ครับมันย้อนครับ
แก้ไขไว้แก้ไขเรื่องต่อเดี๋ยว
เอาใหม่นะครับ ขอทีมงาน จงโชคดี3 2 1ไป เป็นอภัยติดฐานนะครับ
ตึงตึงแล้
ลำดาบเราสหายเอ้ยจะเต้นคักไรเถาะ
ว ให้มันสุดซะก่อนแหมจังพากันเต้นลูกหลาน พอใจซุยข่อยแลนยกมือพอเตามือลงล้ำดาบเลย โอ้ยพอใจซุยข่อยเอ้ย เอาช่องนี้นะครับเอาช่องนี้เลย80ผ่านไป ลำดาบพัน เนื่องจากราคามันพอสูงนะครับ90ผ่านไป300ผ่านไป10 วิผ่านไป เบิ่งกันนะครับ เบิ่งเด้อ20ผ่านไป ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ลดระดับตามลงมา ปึ้ง328ได้สมีออกซับนี่แหละครับ